สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมใน channel MC Beam by Fahever นะคะพบกันอีกครั้งนึงค่ะกับรายการ Wedding หนึ่งศูนย์หนึ่ง with MC Beam by Fahever ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะบีมจะมาพูดถึงเรื่องของการโยนช่อดอกไม้ค่ะ จริงๆก่อนหน้านี้บีมก็เคยทำคลิปเรื่องของการโยนช่อดอกไม้ไปแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาไขความลับกันค่ะ เพราะว่ามีน้องเจ้าสาวนะคะ inbox มาถามค่ะว่าพี่บีมคะทำไมหนูไปงานแต่งงานกี่ทีเนี่ยก็จะเห็นว่าจะต้องมีการโยนช่อดอกไม้แบบโยนหลอกทุกครั้งเลย อยากรู้ว่าทำไปทำไมคะไม่กลัวเหรอคะว่ามันจะซ้ำกันแล้วนะเดี๋ยววันนี้บีมจะมาไขความลับให้ฟังค่ะว่าทำไมการโยนช่อดอกไม้ถึงต้องมีการโยนหลอกด้วยนะคะแล้วก็เลือกว่าโยนหลอกได้ไหมหรือว่าจำเป็นต้องโยนหลอกแล้วมันดียังไงมันให้ผลอะไรบ้างนะคะเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟังค่ะแต่ว่าก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาของคลิปนี้ค่ะก็เหมือนเดิมเลยค่ะฝากให้คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีมนิดนึงนะคะบีมจะได้มีกำลังใจในการค้นหาคัดสรรเนื้อหาคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นำมาฝากคุณผู้ชมกันอีกเรื่อยๆในช่องของเราค่ะถ้าเกิดว่ากดเรียบร้อยแล้วเราไปรับชมความลับนี้กันดีกว่าค่ะ ถ้าเราพูดถึงเรื่องของการโยนช่อดอกไม้เนี่ยก็แทบจะเป็นประเพณีนิยมไปแล้วนะคะเพราะว่าเจ้าสาวที่แต่งงานถ้ามีงานเลี้ยงฉลองสมรสเนี่ยเรียกว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะต้องมีการโยนช่อดอกไม้นะคะหรือถ้าสมมติว่าคนอื่นจะเลือกเป็นแบบอื่นค่ะเป็นการดึงริบบิ้นดึงริบบิ้นอะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่จะเลือกกันแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วค่ะโดยพื้นฐานก็จะเลือกเป็นการโยนช่อดอกไม้เนี่ยแหละนะถ้าเกิดว่าพื้นที่มันมากพอแล้วมันสะดวกพอพื้นที่มันโอเคอะไรเงี้ยนะคะซึ่งสิ่งที่ตามมาจากการโยนช่อดอกไม้ค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สาวๆหลายคนโดยเฉพาะสาวโสดถ้าเกิดว่าเคยไปร่วมงานแต่งงานจะเห็นเลยว่าตอนที่เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้เนี่ยค่ะจะต้องมีการโยนหลอกก่อนไม่รอบนึงก็สองรอบหรือบางทีมากกว่าสองรอบด้วยซ้ำจนบางทีเนี่ยเราอาจจะแบบคุ้นตาคุ้นชินไปแล้วนะคะว่ามันต้องมีการโยนหลอกก่อนแต่ว่าหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไปทำไมทำไมจะต้องโยนหลอกด้วยโยนเลยได้ไหมถ้าไม่โยนหลอกแล้วมันให้ผลยังไงถ้าโยนหลอกแล้วมันดียังไงทำไมถึงทุกคนถึงแบบพร้อมใจกันโยนหลอกไปหมดเลยนะคะคือครั้งแรกก็ไม่โยนไปโยนครั้งสองครั้งสามมันทำไมต้องทำแบบนั้นด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาไขความลับนี้ให้ฟังกันค่ะอย่างแรกเลยค่ะสาเหตุที่หลายๆคนนะคะรวมไปถึง organize หรือว่าตากล้องเองก็ตามนะคะเขาเลือกแนะนำให้เจ้าสาวโยนช่อดอกไม้โดยการโยนหลอกก่อน หนึ่งถึงสอง ครั้งก่อนที่จะมีการโยนจริงๆอะค่ะเพราะว่าอย่างแรกเลยค่ะจะเอื้อประโยชน์กับตัวเจ้าสาวเอง นะคะคือเกิดมาเนี่ยเราไม่ได้มีการโยนช่อดอกไม้กันบ่อยนึกออกไหมเราก็จะไปโยนช่อดอกไม้กันวันแต่งงานดังนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเจ้าสาวค่ะโยนช่อดอกไม้ออกไปอ่ะอาจจะแบบมือบังหน้าตัวเองเป็นแบบจังหวะนี้ นะคะหรือแบบ โยนข้ามศีรษะก็อาจจะแบบหน้าออกแรงมันแบบอื้ออะ อะไรอะคือแบบหน้าอาจจะเสียทรงได้ถ้าเกิดว่าเราโยนจริงเลยนะคะกล้ามแขนขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันอาจจะดูไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ๆช่างภาพหรือว่า organize หลายๆท่านนะคะเขาก็จะแนะนำว่ารอบแรกโยนหลอกก่อนก็คือทำท่านี้แต่แบบเกร็งหน้าสวยไว้อาจจะเป็นสามสองหนึ่ง แอบหน้ายังสวยอยู่เวลาถ่ายรูปมาหน้าเราก็ยังโอเคนึกออกปะนะคะแต่ถ้าสมมติว่าเราแบบตัดสินใจแบบไม่โยนหลอกโยนเลยอ่ะมันก็กลายเป็นว่าแบบหน้าเราอาจจะออกแรง อะไรเงี้ยหรือบางทีเราเผลอเราหันหน้าตามนะคะกลายเป็นว่าช่างภาพเองค่ะก็จะไม่สามารถเก็บภาพได้เพราะว่าถ้าเราโยนไปแล้วโยนแล้วคือโยนเลยนึกออกไหมจะไปแบบแก้ๆเอาขึ้นมาก่อนเมื่อกี้ฉันยังถ่ายรูปไม่ได้มันก็ไม่ได้เพราะว่าดอกไม้อยู่ในมือเพื่อนแล้วอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่างภาพหรือว่า organize เองหรือว่าแม่งานรันคิวเองเขาก็จะแนะนำว่าโยนหลอกก่อนอย่างน้อยเนี่ย ตากล้องเขาจะได้รู้มุมตากล้องก็จะได้รู้ว่าโอเคระยะเจ้าสาวจะโยนไปทางนี้นะหรือว่ามีโอกาสเก็บภาพได้หลายๆช็อตหน่อยนะก็เพิ่มโอกาสที่บ่าวสาวจะได้รูปที่สวยขึ้นแล้วก็บ่าวสาวเองก็จะได้ซ้อมวงสวิงของตัวเองด้วยค่ะบางทีเนี่ยแบบตัดสินใจโยนอย่างเงี้ย แล้วแบบใส่ชุดเกาะแขนมันก็ติดไงแอะแอะมือติดอยู่แค่นี้ดอกไม้โยนก็ตกปิ้วอยู่ข้างหลังเนี่ยไปไหนไม่ได้นะเพราะเราไม่ได้ซ้อมวงสวิงเรามาก่อนแต่ถ้าเกิดว่าไอ้รอบแรกเราซ้อมก่อนเราก็จะรู้แล้วว่าโอเคข้ามหัวไม่รอดโยนสูงเนี่ยไม่รอดต้องโยนข้ามไหล่ข้ามไหล่รอดมากกว่าอะไรแบบนี้ค่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการโยนหลอกก็จะเพิ่มโอกาสในการที่ตากล้องจะได้เก็บภาพที่ดีมากขึ้นเป็นช็อตที่ใช้งานได้มากขึ้นด้วยเพราะว่าจากประสบการณ์เลยเอาจริงๆนะเราเป็นตากล้องด้วยและเราเคยเจอว่าเจ้าสาวเนี่ยค่ะใส่เสื้อเกาะอก แล้วเป็นเกาะอกที่หลวมเขาอาจจะใส่บาร์ปีกนกแล้วแล้วบาร์มันไม่ได้อยู่กับที่อยู่กับร่องกับรอยอะไรเงี้ยบางทีเนี่ยเจ้าสาวตัดสินใจโยนไปแล้วค่ะโยนรอบเดียวเลยไม่หลอกแล้วกลายเป็นว่าช็อตนั้นมันโป๊อะค่ะก็คือเราเห็นบาร์ปีกนกของเขาเกยขึ้นมาหรือบางคู่บางคนหนักหน่อยคือแบบเห็นสิ่งที่อยู่ใต้บาร์ปีกนกอีกทีนึงซึ่งแบบเป็นสีเด่นสง่าออกมาเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันแบบรูปนั้นเราส่งงานไม่ได้ซึ่งจังหวะนั้นเจ้าสาวเองก็คงไม่รู้ตัวด้วยอะค่ะแล้วเราตากล้องเองก็ไม่รู้ตัวนะเรามาเห็นอีกทีนึงก็คือเรากำลังจะทำไฟล์ภาพส่งเขาแล้วนะแต่ถ้าเกิดว่าเรามีรูปช็อตอื่นที่เราสามารถเลือกใช้ได้เนี่ยเราก็จะได้ส่งรูปบ่าวสาวให้ครบช่วงพิธีการมีรูปใช้ได้ในทุกๆช็อตก็จะเป็นการ play safe ให้กับตัวช่างภาพเองแล้วก็ตัวเจ้าสาวเองด้วยทีนี้ถัดมาพอเราเข้าใจเหตุผลแล้วว่าทำไมเราต้องโยนหลอกใช่ไหมคะหลายคนก็อาจจะแบบไม่เป็นไรค่ะหนูพร้อมเสี่ยงหนูแบบไม่อยากให้เพื่อนแบบมายืนแบบเก๊ๆกังๆไม่อยากให้แบบเพื่อนรู้แกวไม่อยากทำอะไรเหมือนใครอะไรเงี้ยหนูจะโยนเลยได้ไหมได้ค่ะแล้วแต่สะดวกเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าโยนเลยก็ต้องยอมรับข้อเสียที่จะตามมานะเพราะว่าคุณอาจจะพลาดช็อตสำคัญสำคัญเหล่านั้นไปจริงๆเช่นแบบคุณอาจจะได้รูปแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนักนะคะอาจจะเป็นรูปแบบคุณแบบเกร็งแขนกล้ามขึ้นคอขึ้นเป็นเอ็นแบบหน้าเครียดอะไรเงี้ยค่ะหรือบางทีเป็นช็อตโป๊เป็นช็อตที่เสื้อคุณไม่เรียบร้อยหรือแบบเป็นช็อตที่คุณแบบไม่เห็นหน้าเลยเพราะว่าคุณหันตามพอเวลาคุณออกแรงคุณแบบหันตามอย่างนี้ตากล้องเขาจะอยู่หน้าคุณหนึ่งคนใช่ไหมหลังคุณหนึ่งคนกลายเป็นว่ากล้องหน้าก็ไม่ได้หน้าคุณกล้องหลังก็ไม่ได้หน้าคุณเพราะฉะนั้นปุ๊บ ไม่เห็นเลย แต่ถ้าเกิดว่ารับได้ก็ได้เลยตามนั้นกับอีกหนึ่งข้อค่ะสาเหตุที่เรามาทำคลิปนี้กันก็เพราะว่าสาวโสดหลายคนก่อนที่จะมาเป็นว่าที่เจ้าสาวเนี่ยไปงานแต่งงานมาเยอะมากนะคะแล้วเราจะพบเห็นว่า ในช็อตแรกของการโยนเนี่ยเพื่อนเจ้าสาวอะค่ะเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เขาจะไม่ขยับตัว เพราะว่าไปทุกงานมันหลอกทุกงานนะคะจนเขารู้แล้วว่าไอ้รอบเนี้ยไม่ต้องขยับตัวเพราะว่าเพื่อนหลอกชัวร์แต่ถ้าเกิดว่าคุณเลือกโยนเลยมันอาจจะกลายเป็นว่าไอ้ดอกไม้ช่อนั้นนะคะหล่นพื้นไม่มีคนรับได้ก็ได้นะเพราะว่าทุกคนเหมือนเมมไว้แล้วว่าหลอกแน่ๆอีรอบแรกไม่ต้องรับหลอกเขาไม่โยนแน่กลายเป็นว่าเราแหวกแนวไงเราโยนปุ๊บดอกไม้ตกพื้นปัก ไม่มีใครรับไม่มีผู้โชคดีกร่อยกันไปก็ต้องเอามาโยนรอบสองอยู่ดีนะคะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยเพราะว่าบิมเห็นหลายงานบางงานหลังๆมาเนี่ยเจ้าสาวจะแบบว่าขอโยนเลยได้ไหมคะไม่อยากโยนหลอกเห็นโยนหลอกกันมาเยอะแล้วทุกงานเลยอะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าโยนไปปุ๊บเพื่อน คิดเอาเองค่ะเพราะด้วยความที่เขามีภาพจำว่ามันจะต้องมีการโยนหลอกก่อนเพื่อนก็ยืนนิ่งๆค่ะ บางคนยืนถ่ายมือถือด้วยซ้ำอ่ะ กลายเป็นว่าดอกไม้หล่นพื้น ไม่มีคนรับ นะคะก็อาจจะมีการแบบก่อยๆเล็กน้อยต้องหยิบกลับมาโยนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สรุปก็ได้โยนสองรอบอยู่ดี นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเลือกที่จะโยนเลยได้เลยค่ะไม่มีใครบังคับไม่มีข้อผิดอะไรทั้งสิ้นสามารถทำได้เลยงานคุณเอาที่คุณสบายใจอย่างที่บีมบอกในทุกคลิปนะคะแต่ว่าก็จะมีข้อเสียหรือว่าผลเสียที่อาจจะตามมาได้ถ้าเกิดว่ายอมรับข้อเสียเหล่านั้นได้นะคะคุณก็สามารถเลือกจะทำทุกอย่างตามที่คุณอยากทำได้เลยค่ะไม่มีใครมีปัญหาแน่นอนนะคะไม่ได้เป็นข้อเคล็ดลับไม่ได้เป็นเรื่องของความเชื่อเรื่องของตำนานอะไรไม่มีเลยนะคะเป็นเรื่องของเทคนิคล้วนๆนะคะสาเหตุที่จะต้องโยนก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ดิมได้เล่าไปในคลิปนะคะก็หวังว่าจะพอเห็นภาพกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ค่ะก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้บีมเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคลิปหน้านะคะบีมมีเนื้อหาดีๆอะไรนำมาฝากกันนะคะคุณผู้ชมก็จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากช่องของบีมกันค่ะแต่สำหรับคลิปนี้นะคะต้องขออนุญาตลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าวีคหน้านะคะสวัสดีค่ะ